สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันอังคาร แล้วก็สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้นึกอยากกินตำมะละกอครับ ก็เลยมาดูต้นมะละกอของเรา ว่ามันดกไปถึงไหนแล้วนะครับผม แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ มาดูแล้วทำไมมะละกอของเรามันไม่โตเลยอ่ะ ลูกเท่าเดิมนะครับผม ลูกเท่าเดิม ป้าบอกว่ามันเป็นพันธุ์นี้เอง ลูกมันโตเท่านี้เอง มันมันไม่ได้โตมากไปกว่านี้ แต่มันมีบางลูกนะครับผม มันมีบางลูกที่ลูกมันโต แต่บางลูกมันก็ยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เลยครับผม นี่เลยมะละกอ
เอาลูกไหน
<laughs> ทำไมมันมีแต่ลูกเล็กๆเลยอ่ะ มันไม่โตให้เลยอ่ะ
เอาลูกไหนลองดู
เออแต่มันก็ยังดกไปเรื่อยๆนะ ไอ้ที่ขึ้นใหม่ก็มี เป็นดอกก็ยังมี
เอาลูกไหนลองดูลูกที่ใหญ่ที่สุดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหาให้ ไปเตรียมของเลย
เตรียมแล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เลยครับผม นี่เลยนะ นี่คือลูกที่ใหญ่ ใหญ่แล้วนะเนี่ย ลูกโตแล้วนะเนี่ย นะครับผม นี่
ดูดิ
มันมีอยู่สองต้น ต้นนู้นก็มีอยู่สี่ห้าลูกหกลูก มะละกอ นี่ แล้วมันมีนี่กิ่งที่มันแตกออกมานี่มันมันเป็นต้นแล้วก็ไปเบียดเอามะละกอ มันมีลูกใหญ่อยู่นะครับผม มันมีลูกใหญ่อยู่นะ โอ้ อันนี้เบียดเขาอ่ะ โอ้ยมันเบียดลูกใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะนี่เห็นไหมครับผม โอ้ย ผมก็ตัวเล็กเกิน ผมก็ตัวเล็กเกิน ต้นมะละกอมันก็สูงด้วย เอ๊ะ เลยไม่รู้ว่าลูกใหญ่ลูกโตนะครับผม อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เห็นชัดหรือเปล่า หรือไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เลย นี่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเลือก กำลังเลือก <laughs> คงจะมองเห็นแต่ยอดนะครับ ยอดไอ้กิ่งที่มันแตกออกมาใหม่ใหม่ <coughs> เดี๋ยวเอาใบออกก่อน เอาใบออก เออ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่แหละ คือลูกที่มันโตที่สุด ลูกใหญ่สุดนะ คิดว่าในต้นเนี่ย เอาลูกนี้แล้วกันนะครับ เอาลูกนี้แล้วกัน สอยเลย อุ้ยมันมันมัน มันอยู่กันเป็นพวงอ่ะ โอ้ เป็นพวงเหมือนลำไยเลย โอ้ พวงนึงมีตั้งสองลูกสามลูก พวงนึงมีตั้งสองลูกสามลูกเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอานี่แหละ เอาลูกนี่แหละนะครับ เออโอเค หลุดมาแล้วนี่ได้แล้วนะครับผม ลูกที่เราจะเอาไปตำส้มตำมะละกอนะครับ นี่คือลูกน่าจะใหญ่สุดแล้วนี่ ขนาดนี้นะ น่าจะใหญ่สุดแล้วนะครับผมทุกคน โอเค เราไปตำกันเลยนะครับผม เราไปตำไปปอกกันเลย เอาละครับทุกคนมาปอกมะละกอกันนะครับ นี่ไม่ต้องล้างหรอกเพราะว่าเก็บมาจากต้นเลยครับ เก็บมาจากต้นจะไม่ตกพื้นนะครับผมผมล้างได้
อืม
ตัดหัวออกก่อน นี่
มาแล้วเพลงอะไรเพลงอะไร
โอเค ต่อไปก็เป็นการสับสับนะ
เพลงนี้เหรอเพลงนี้เหรอเพลงนี้เหรอ
เอาหยาบๆแบบนี้เลยแหละ เพราะเราเราทำกินเองนะครับ โอเคครับ นี่คือมะละกอที่เราสับสับสับแล้วก็
ช้อนหนึ่งค่ะ
ได้นะครับผม วัตถุดิบของเราก็มีพริกแดงสดนะครับ กระเทียมมะนาว
ช้อนช้อน
นะแล้วก็นี่น้ำปลาครับผมน้ำปลา น้ำปลาร้าครับผม ส่วนนี้ก็น้ำตาล <laughs> น้ำตาลยังไม่ได้เติม นี่ก็ผงนัวครับ ผงชูรสนะครับผม นี่โคโคพริกละเอียด ไม่ละเอียดสิหยาบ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 
มีด มีด
อ่า อ่าโอเค มาดูกันสิว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
เต่า
เอามะนาว
เต่ามีสีขา
มะนาวใส่นะครับ มะนาวใส่ นี่ครับผมตำมะละกอของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชิมแล้วเรียบร้อย รสชาติอรีอรีอร่อย อร่อย อร่อยดีครับ เอาทีนี้เราก็มาเทใส่จาน กินข้าวกันครับผม ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงวันนี้ครับ
ไม่
โอเค นี่ครับ
ไม่
นี่ครับผม หน้าตา <laughs> ตำมะละกอครับผม เออ เห็นไหมเออ นี่ เห็นแล้ว เออ โอเค นะครับผม จานใหญ่ๆเลย มาครับผม มากินข้าวเที่ยงกับส้มตำตำมะละกอนะครับผม
จะบิน
กินด้วยกัน
บินเหนือเอ็นอา
แล้วก็
อา
มีไข่เจียวเมื่อเช้า
โอ
<laughs> เหลือนะครับผม แล้วก็ผักกระเฉดนะครับ แล้วก็น้ำพริก พริกพริกด้าน นี่นะครับผม โอเค ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผม มาครับ ทุกคน
มามามา
กินข้าวก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้ทำให้เดี๋ยวนี้เปิดให้เอานี่เอารีโมทมาเนี่ยเอารีโมทมาอ่ะอ่ะอ่ะเอารีโมทมาให้นี่ก่อนเออกินข้าวดีด้วยเหรอดิเอาเสียงหายไปไหนนี่นะหนูทำเสียงหายอ่ะโอ้มันโอ้โหโอ้โหสบายถึงล้อเออสบายถึงล้ออ่ะอีกแล้วได้สามคำละคนเก่งที่ข้ามมาเด้คนเก่งได้สามคำแล้วค่ะเออขอสามคำไปนอน
โอเคครับผม ทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผม จนจบคลิป แล้วก็ขอให้มื้อเที่ยงของของของทุกทุกท่านนะครับ ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะครับผมทุกคน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ